นี่ก็รอพ่อเข้ามานะ
อันนี้เราจะเป็นลูกดีเด่นป่ะ
อันนี้จะเป็นมหาอภิมหาลูกดีเด่นพี่ก้อง ให้ท่านผู้ชมทายก่อนว่าเรากำลังจะพูดถึงใคร
อภิชาตบุตรี
ใช่แล้วท่านผู้ชมทายก่อนว่าเรากำลังพูดถึงใคร ไหนทายมาซิว่าเรากำลังพูดถึงใคร ไหนพูดมาซิเขียนมาซิว่าเรากำลังพูดถึงใคร ฮะทายซิว่าเรากำลังจะอ่านข่าวใคร
ใครทายถูก
ไม่มีใครทายเลย
นับ1 ถึง 3 1 2 3
พี่ก้องเสียงเบาเหรอ
เสียงเบาไหมครับ
คุณ SFMMM บอกพี่ก้องเอาไมค์จ่อปากด้วยครับ
โหนี่ใครแล้วเนี่ย
พี่ตุ้มมาอยู่แล้วครับพี่ต่อสนับสนุนหัวหน้าพี่สีสองหนแล้วคราวนี้ได้เวลาเปลี่ยนแปลง พี่ SSMMM นะคนอื่นเขาชัดบ้างนะพี่ SS เอาอย่างนี้พี่ SS ออกไปก่อนแล้วก็พี่ S กลับเข้ามาใหม่
เข้าใหม่
วิธีอย่างนี้ใช้อย่างนี้นะ เรากำลังจะพูดถึงใครทายซิมีคนทายไหม
มีคนทายถูกหนึ่งคนคุณเดี๋ยวนะผม ดวงพรบอกรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ เก่งเก่งเก่ง
ดวงพรเก่งมากคือวันนี้เนี่ยคือเขาไปประชุมครม.
ฮะ
รองประธานก็ไปด้วย
ที่หนองบัวลำพู
ไปด้วยเขาแล้วเขาไปนั่งใส่รูปหมู่ด้วยนะเว้ยแต่ไม่ได้เป็นรูปหมู่ครม.นะรูปหมู่ใหญ่ๆมีข้าราชการด้วยมีเขาด้วยตึ้งหนึ่งแล้วก็
อืม อ่า
เมื่อเช้ามีงานที่ท้องสนามหลวงอ่ะก็ไป
อืม
เพราะเป็นรองไงรองคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์วันนี้ที่สนามหลวงเนี่ยแพทองธารก็ต้องเจอนักข่าวใช่ไหมนักข่าวก็ถามถึงเรื่องว่างบประมาณ 5,164 ล้านบาทอ่ะนี้ 5,164 ล้านบาทใช่ปะก็จะมี 11 คณะใช่ไหมคณะต่างๆก็มีคนติงว่าเอ๊ะมันเยอะเกินไปไหมเพราะจะต้องของงบประมาณในปี
อืม ครับ
67ให้อยู่ในปี 67 ด้วย มีคนติงว่าเยอะเกินไปไหมนายกก็ตอบอู้อี้อู้อี้ว่าไม่ให้อุ๊งอิ๊งได้ยินว่านายกตอบอะไรก็ต้องตอบอู้อี้อู้อี้
อืมเดี๋ยวได้ไปดูเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวอุ๊งอิ๊งได้ยินโดนเดี๋ยวอุ๊งอิ๊งได้ยินโดนโยงก็ไม่กล้าอ่ะพอคนที่ไม่กล้าหือกับอุ๊งอิ๊งอ่ะ
<laughs> อ่า อืม
โยงเลยบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปดูวันนี้นักข่าวก็ถามไปถามอุ๊งอิ๊งว่ากรณีที่นายกเนี่ยบอกว่าอาจจะให้มีการพิจารณาทบทวนงบประมาณ 5,000 ล้านบาท 5,164 ล้านบาทกับโครงการซอฟต์พาวเวอร์ใหม่เนี่ยเพราะมีเสียงวิจารณ์ว่ามันเยอะเกินไปอุ๊งอิ๊งว่ายังไงอุ๊งอิ๊งไม่ตอบ อุ๊งอิ๊งไม่ตอบและสองท่านี้เลยไม่พูดท่านี้แปลว่าไม่พูด
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่พูด
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูดเพราะไปถามถึงเรื่องอะไรรู้ไหมเขาว่ากันว่าก่อนหน้านี้5 ธันวาเสร็จปุ๊บหลังจากนี้จะได้รับอีกล็อตหนึ่งพ่อจะออกมาพ่อเขาจะออกมาเขาเลยถามมีการถามถึงว่าคุณทักษิณหายป่วยหรือยังคุณทักษิณจะออกมาหลัง5
อืม
ธันวาแล้วใช่ไหมอุ๊งอิ๊งยิ้มและส่ายหน้าและนิ่งชี้ว่าไม่เอาไม่พูดไม่ตอบคำถามแล้วบอกว่าจะตอบวันพรุ่งนี้6 ธันวาคม
แสดงว่ามีเรื่องตอบสิ
มีเรื่องต้องตอบ
เออมีเรื่องต้องตอบใช่ไหมล่ะ
นี่เธอดูนี่เนี่ยหนูนี่อันนี้คุณเศรษฐาทวีสินฉันนี่หมออ้อมฉัน
อ๋อ
หมออ้อมฉันไปอินเดียเพิ่งกลับมานี่อุ๊งอิ๊งฉันเห็นไหมหิ้วกระเป๋าอุ๊งอิ๊งถ้าเวลาเธอจะหิ้วกระเป๋าอะไรแบบนี้นะเธอต้องหิ้วทรงกลม
อืม
ตัวเธอกลมทั้งที่ทรงกลมไม่ที่ทรงยาวอย่างนี้ไม่ได้ ไม่สวย ไม่สวย คือมีตังแต่ไม่มีรสนิยมอ่ะ
อืม
คือแกแต่งตัวไม่ค่อยสวยเอางี้แล้วจะดูคนล้อมมาล้อมมาล้อมหน้าล้อมหลังมา ล้อมหน้าล้อมหลังมา นั่นดูขนาดเลขานายกยังมาล้อมเลยอ่ะ
อ่า
นี่เสื้อขาวเนี่ยเลขานายกเพื่อนอุ๊งอิ๊งล้อมหน้าล้อมหลังนะ
อ่าอ่าอ่า
เขาเดินไปไหนมาไหนคนล้อมหน้าล้อมหลังหนึ่งลูกสาวทักษิณ สองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะอืม
จักรวาล จักรวาลชินวัตรใช่จักรวาลชินวัตรใช่
<laughs> นะ พูด